สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาครับผมวันนี้พบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยครับกับซีรีส์ PVP มาราธอนนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนรับชมคลิปกันครับใครคิดว่าตัวเองดวงเกลือดวงไม่ดีในการเปิดกาชาวันนี้เรามีของดีมานำเสนอร้าน SATO SHOP ร้านขาย ID เกม Line Rangers ป้ายเหลืองครบวงจรครบทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของกล่องสุ่มก็มีให้เราลุ้นกันหรือกล่องการันตีโคราโบแสงมืดก็มีแบบไม่มีเกลือเลยก็ตามแต่หรือแม้กระทั่ง ID ไก่ในเวอร์ชันที่เป็นโคราโบให้เลือกเยอะแยะต่างๆมากมายหรือแม้กระทั่งแสงมืดที่ใครต่างๆหลายคนค่อนข้างที่จะชอบคอกันมากกว่านั่นเองหรือแม้กระทั่ง ID ที่สามารถเอาไปเล่นได้เลยทันทีมีเกียร์พร้อม ID สะอาดราคาถูกปลอดภัย 100% มีบริการทุกรูปแบบเลยนั่นเองนะครับผมลิงก์เพจ Facebook หรือลิงก์เว็บไซต์ทิ้งไว้ใต้คลิปให้นั่นเองครับสามารถไปจัดกันได้นะครับผมซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆอยู่นั่นเองนะครับสามารถกรอกโค้ด SATO X Macronoz ไปได้เลยผมเราจะได้รับ point ฟรีเพิ่มเติมเอาไปใช้ซื้อ ID ต่างๆได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ครับในขนนกที่เหลือผมบอกได้เลยว่าขนรุ้งมีเพียบครับเพราะว่าเพิ่งจัดพาสมานั่นเองนะเดี๋ยววันนี้ไปตะลุย PVP กันครับดูซิขนรุ้งแบบไม่อั้นบึ้มๆคือลือน่าจะรวมๆ40 ขนรุ้งเราจะไปได้ไกลแค่ไหนใน 16 นาทีสุดท้ายแบบนี้นั่นเองครับไปครับผมตาที่ 1 ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเวลามันน้อยนั่นเองแต่ว่าเหมือนเดิมเซิร์ฟหมุนอีกแล้วโอเคมาแล้วโอ้โหตอนนี้ผมอยู่เพชร1เลยทีเดียวนะสัปดาห์นี้ไม่ได้เล่นเลยอ๋อไม่ใช่เพชร1 Master 3ปลายปลายเกือบเพชร1แล้วนะครับโอเคเล่นเลยแล้วกันนะครับผมดูซิเราจะไปได้ไกลแค่ไหน16นาทีสุดท้ายไม่รู้ขนนกเนี่ยจะได้ใช้หมดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเหลือเยอะเกินสัปดาห์นี้คือแบบว่าไม่ได้แตะ PVP เลยก็ว่าได้เข้ามาทำ quest แล้วออกบางวันก็ลืมเข้ามาด้วยซ้ำนะครับเอาพยายามเต็มที่แล้วกันเนาะมาลองดูกันครับผมดูซิจะไหวสักกี่น้ำกันเชียววันนี้ มาเต็มที่ครับ 15-16 นาทีสุดท้ายแบบนี้ยังไงตาแรกเราต้องสบายๆแล้วสินี่ครึ่งมาร์ท3เองนะ ปกติทีมเรานี่คือยืนมาร์ท2สบายๆนะครับผมโอเคกด auto ด้วยกันเพื่อความรวดเร็วนะครับจะได้จบไวเนอะแล้วก็สัปดาห์นี้ครับบอกเลย PVP ตึงแน่นอนเพราะว่าหยุด5วิพึ่ง buff มาและดูดิติดอย่างดีนะครับนี่ขนาดฝั่งตรงข้ามใช้แค่ไม่กี่ตัวติดทีละ 3-4 ตัวกันเลยนะถือว่าโอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะถึงแม้เดือนหน้าน่าจะไม่ใช่ทางด้านของหยุด5วิก็ตามสำหรับความสามารถของโคราโบเนอะแต่ว่าหยุด5วิ buff มาทำไมไม่รู้ควรจะไป buff พันหน่วยหรือเปล่าที่ควรจะต้องมานะครับแต่ไม่เป็นไรชนะไปก่อน โอเค buff หยุด5วิมาก็ดีครับเราจะไม่ต้องไปเปลี่ยนทีมไปใช้พันหน่วยเนอะจะได้คอยให้ combo ดั้งเดิมไปครับ 2,800 แต้มไปกันต่อเนื่องครับผมรีต่อไปก่อนคนไทยไม่ตีนะครับผมโอเคทีมนี้ตีต่อโลดมาโอ้โหตาหนึ่งนี่เกือบ2นาทีนะเมื่อกี้เนี่ยเหลือ14 กว่าๆนะครับไปกด auto เลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วทันใจนะให้มันกดคริสตัลนิดหน่อยไม่เป็นไรมั้งแล้วรีบใช้ item ไปเลยนะครับอย่างงกเพราะว่าเราต้องรีบจบเกมไวนะผมแต่ละหนึ่งตานะโอเค ไหวไหม โอเคเร็ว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 อีกเร็วอีกเร็วอีกต้องการความไวต้องการความไวครับจังหวะนี้ขอไวๆขอไวๆ มาเป็นมาม่าเลยเร็วเร็ว ยังไงสิ โอเคพอได้อยู่พอได้อยู่สตันรัวๆครับสำหรับสล็อต เป็นแบบว่ามาราธอนของจริงครับสัปดาห์นี้คือรีบจัดๆดูดิจะไปถึงมาร์ทหนึ่งได้ไหม เวลาแบบว่าน้อยจัดๆและเซิร์ฟก็หมุนไง อ่ะตาที่2น่าจะชนะแล้วครับเรียบร้อยแตกพ่ายไปสวยงามนะ เวลามันน้อยนิดเหลือเกินว่ะอ้าวตาถัดมากันโอ้โหมาถึงซ่อนเร้นเราก็ต้องรับคำท้าแล้วแหละครับเพราะว่าเวลาไม่คอยท่าแล้วนะถ้าเจอตัวบินก็ชิปเท่านั้นเองนะครับผมต้องใช้คำนี้เลยก็ว่าได้ขออนุญาตหยาบนิดนึงนะโอ้โหเฮ้ยแต่เหมือนจะไม่เจอทุกคนเหมือนจะไม่เจอครับผมเหมือนเราจะมีดวงอยู่เหมือนกันแต่ว่าทีมเขาค่อนข้างที่จะแอบตึงประมาณนึงเลยนะโอ้โหเฮ้ยแอบเดือดแอบเดือดอยู่จะไหวปะเนี่ยนะจะไหวหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่าทีมเรา พอได้อยู่นะเหมือนกองหลังเขาหายเกลี้ยงเลยไม่รู้ทำอะไร ตายหมดเลยเหรอหรือว่าโดนหยุด5วิน่าจะโดนหยุด5วินะครับปล่อยไม่ออกฝั่งผมใช้หยุด5วิ5ตัวนะครับผมเลยติดค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยไม่ว่าจะเกมบุกหรือเกมรับนะครับผม คนก็เลยไม่ค่อยไม่กล้าตีเท่าไหร่นะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับทีมผมก็เลยไม่ได้ไต่ขึ้นโดยออโต้นะครับนะโอเคพายุมาไม่เป็นไรพายุกลับไปเลยวิ่งสวนไปลูกพ่อ นั่นแหละวิ่งจูดมาเติมถึงหน้าบ้านแล้วยังไงดีเก็บเรียบไหมเรียบอยู่โอเคพอได้พอได้ อย่างนี้โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหยังยื้อด้วยอมตะยื้อทำไมเสียเวลาเรานะเอาเร็วตีให้แตกขออีกวิเดียวพอโอเคเรียบร้อยแตกพ่ายไปสวยงามจัดมาต่อเนื่องครับอย่างรวดเร็วทันใจตาถัดมาโอเคโอ้โหคนนี้ได้อยู่ตีไปรัวๆเลยครับผมจังหวะนี้ไม่ต้องเลือกแล้วนะโอ้โหเรามาช้าไปหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะถ้าคลิปสั้นไปหน่อยก็ขออภัยสำหรับคนที่ชอบดู PVP มาราธอนยาวๆนะครับโอเคกดอมตะไปก่อน แต่อยู่5วิเหมือนจะติดดีจริงนะขนาดเกมบุกยังเห็นผลเลยนะครับเพราะว่าศัตรูนี่ปล่อยตัวไม่ค่อยออกกันนะหลังจากที่ศัตรูตายไปแล้วนะครับดูดิปล่อยน้อยมากนะส่วนใหญ่จะได้จากการก๊อปมานะครับสำหรับทีมนี้เพราะว่ามีดาวินชีเนาะ โอเค พอได้พอได้ ดาวินชีป่ะใช่ดาวินชีนี่ครับนึกว่าตาถั่วนะตาไม่ถั่วนะครับผมได้อยู่ ยังไงสิ stun ไปเรียบร้อยครับสำหรับสล็อตน่าจะ GG แล้วครับผมจังหวะนี้หายเรียบและปล่อยตัวไม่ออกเช่นเคยครับผมสำหรับฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับ combo หยุด5วิที่เราคุ้นเคยมัน comeback อีกหนึ่งรอบแล้วนั่นเอง มาสิลุยโลดลุยโลด โอเคชนะไปครับผมสวยงามตาถัดมากันต่อเนื่องครับผมลุยรอยาวอยู่ยาวๆทีมนี้คนไทยข้ามไปก่อนขอต่างชาตินิดนึงเอาตัวบินไม่ตีครับผมรีไป ภาคพื้นล้วนมาตีโลดครับผมเฮ้ยมาตร3เห็นดาวินชีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ดีกลับมาฮิตหรืออะไรอย่างไงทำไมมีแต่ดาวินชีนะครับโอเคก๊อปไม่ติดด้วยเช่นเคยนะดาวินชีลีกสูงนี่บอกตามตรงว่าก๊อปติดค่อนข้างที่จะยากนะครับไม่เหมือนลีกล่างนะเพราะว่าทุกคนใส่หลบต้าน100มันก็จะก๊อปยากๆหน่อยก๊อปไม่ค่อยจะโดนนะครับนะ ยังไงซิไหวป่ะตอนนี้น่าจะได้อยู่นะดาวินชีออกมาตัวเดียวแล้วหายวับไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ปล่อยออกมาอีกเลยนะดูดิโอ้โหอยู่ท่าวิติดอีกแล้วครับปล่อยตัวไม่ค่อยออกเลยดูสิโอ้ปล่อยตัวน้อยมากมีผลมากครับหยุด5วิสัปดาห์นี้โอ้ของจริงจัดหยุด5วิโอ้โหแบกมากเรียบร้อยแตกพ่ายไปโอ้โหสวยสวยงาม คอมโบแบบน่าเกลียดจริงๆครับสัปดาห์นี้เขาบัฟมาได้โกงจริงๆครับผมสำหรับหยุด5วิน่ากลัวมากเอาไปต่อเนื่องครับผมเอ๊ะขนหมดไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเรามารับก่อนมี10ขนแรกครับมาก่อนเลยและลุยต่อครับผมเรามีอีก20ให้เติมด้วยนะเวลายังไงก็หมดก่อนแน่นอนครับการันตีให้ได้เลยนะตาถัดมาตีเลยละกันมาดูซิไหวไหมตานี้ วิ่งไปลูกยมทูตไปค้ำหน้าไว้ไปค้ำหน้าไว้ไปกดออโต้แล้วกันเพื่อความรวดเร็วและคูณ2ไปเลยครับผม ไป เปลี่ยนทีมอย่างเดียวครับไหวไหมทีมนี้น่าจะได้อยู่นะแต่สล็อตเขาก็ปวดเอาเรื่องกันนะเพราะว่าฝั่งผมนี่โดน stun ยาวๆเลยนะครับโอเค อุ้ยสล็อตเหลือเยอะเลยนะเนี่ยใส่เกียร์ค่อนข้างถึกเลยนะครับฝั่งตรงข้ามโอเคหายเกลี้ยงไปแล้ว กดแช่ไปเลยครับผมเอาชัวร์แล้วก็เพื่อความรวดเร็วในการจัดการ เกลี้ยงมาเมงูมินยังเหลือเยอะอยู่ยังเหลือเยอะอยู่ค่าให้พี่หน่อยโอ้โหสล็อตฝั่งเขานี่ stun เราแบบน่าเกลียดจริงๆอะ stun ทีมแบบว่าเกือบทั้งทีมอะครับผมรอดอยู่ไม่กี่ตัว เรียบร้อยยังได้เรายังได้อยู่ชนะอยู่ครับบวกแต้มไปก่อนโอเค 3,000 แล้วโอ้โหถ้าทางมาหนึ่งจะยากมาสองก็เกินพอแล้วทำไมคะแนนมันเฟ้อขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่เล่นทั้งสัปดาห์มาเล่นวันเดียวนี่คืออย่างเฟ้อเฟ้อแบบเวอร์เวอร์ ไปลุยโลด ลุยโลดลุยโลดไปกดไปเร็ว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 ต้องการคะแนนเยอะๆครับผมตอนนี้ขอเยอะๆบึ้มบึ้มคือลือ เพราะว่าถ้าไม่ถึงมาสองนี่ก็รูบี้หายไปอีก20ฟรีๆนะครับ เสียหายหนักบอกเลยว่าเสียหายหนักนะครับ ไป เร็ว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 ยันหน้าบ้านเร็วลูกพ่อเอาให้เกลี้ยงเนี่ยแหละเรียบร้อยแตกพ่ายไปสวยงามครับผมโอ้โหรวดเร็วทันใจดีมากตอนนี้สวยจัดนะ no item ด้วยครับคะแนนบวกเยอะเรียบร้อย42แต้มไปกันต่อเนื่องครับผมอย่าหายใจกันเลยทีเดียวเอามาครับตาถัดมาโอ้โหหมุนนานเหลือเกินนานจนลืมไปแล้วว่าเล่น PVP อยู่นะครับมาต่อเนื่อง หัวเสียอยู่เหมือนกันไม่ได้หัวเสียเพราะแพ้ชนะนะครับหัวเสียเพราะว่ามันหมุนนานเนี่ยแหละอะไรจะหมุนนานปานนั้นเกม ซ่อมเซิร์ฟเวอร์เพิ่งซ่อมไปเองไม่ใช่เหรอโอ้โหเซิร์ฟท่าทางจะเก่ามากนะผมสำหรับเซิร์ฟ Line Rangers เนี่ย หมุนอะไรปานนั้นหรือติดบั๊กอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ขณะเพิ่งซ่อมบำรุงฐานทัพไปยังไม่ได้ดีขึ้นอะไรมากมายสักเท่าไหร่เลยนะครับโอเค จบมาเรียบร้อยโอ้โหจบเร็วมากครับตานี้สวยงาม แบบนี้สิถึงค่อยดีหน่อยหมุนนานกว่าอีกนะครับผมเอาจริงๆ หมุนนานกว่าเอาเล่น PVP อีกอะนะครับเอาตาถัดมาลุยเลือดนะดีครับที่ไม่หมุนนานขอบคุณมากไปอู้เราเร็วเหมือนกันเนี่ย20 คนรุ้งผ่านไปประมาณ10 นาทีนะ ถึง10 นาทีหรือเปล่าประมาณแล้วกันเกือบ10 นาทีนะครับถือว่าเร็วอยู่ใช้ได้ใช้ได้นะ20 คนรุ้งใน10 นาทีนี่ก็ถือว่าเร็วอยู่แต่ว่าน่าจะตามมาตรฐานอยู่นะครับนะ มาพายุพัดไปครับแล้วยัดบ้านก็เลยครับผมจะได้จบไวๆ จะได้จบไวๆ Meteor ช่วยนิดนึงป่ะ นั่นแหละสวยงามกด auto คูณ2ไปเลยครับผมจะได้รวดเร็ว โอเคป้อมแตกทันทีครับผมสวยงามมา วันนี้มาแบบคูณ2มาแบบเล่นแบบ speedrun นะครับผมไปต่อครับผมไปลุยโลด ซ่อนเล่นเราก็ตีครับผมมีตัวบินก็งานเข้าเท่านั้นเองยอมแพ้ไปไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องเอาชัวร์ก่อนครับผมดูนี่มีบินไหมเหมือนจะไม่มีครับยิ้มหวานเจี๊ยบเลยทีนี้มายังไงซิ โอเคไปวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งกดอมตะไปก่อนครับผมเขาพายุมาแบบนี้สวยอยู่สวยอยู่โอเคพายุคุณครับผมแล้วก็วิ่งสวนไปเลยไปลูกพ่อ ไปนั่นแหละยัดบ้านมันเลยลูก ทำดีทำดี Meteor ช่วยไปนิดนึงครับนะ โอเคแล้วก็กดคูณ2เลยครับผมเพื่อความรวดเร็วทันใจ ได้อยู่นะได้อยู่ สวยไหมโอเคชนะชัวร์แบบนี้ยัดบ้านเรียบร้อย อย่ายื้อนานลูกอย่ายื้อนานเอาให้ป้อมแตกเร็วป้อมแตกเวลาไม่ค่อยมีแล้วนะ55แล้วลูกนะตอนนี้เหลืออีก10นาทีไม่ใช่ใช้ไปแล้ว10นาทีเหลืออีก5นาทีเท่านั้นเองนะโอเค สวยงามสวยงามไปต่อเนื่องครับผมน่าจะทันครับสำหรับ Master 2แต่ขนรุ้งหมดอีกแล้วครับผมโอ้โหใช้แบบว่าไหลกันเป็นน้ำเลยทีเดียวสำหรับขนรุ้งเร็วมาก ถ้าเล่นครึ่งชั่วโมงนี้ถ้าทางจะไม่พอสำหรับ40ขนรุ้งน่าต้องซื้อเติมอีกนะครับไปต่อเนื่องครับผมแบบรวดเร็วทันใจมาลุยโลดครับผมกดคูณ2ด้วยจะได้เร็วขึ้นนะโอ้โหคูณ1แล้วมันไม่ทันใจไงต้องเล่นแบบ speedrun นิดนึงพูดก็ต้องพูดเร็วขึ้นนะครับอย่างกับกดคูณ2กอวิดีโอไปนะทุกคนทันวิดีโอหรือเปล่าน่าจะบอกว่า DVD ทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับอยู่นี้ต้องเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วกดคูณ2นะครับไปต่อยังไงซิ มา โอ้โหเฮ้ยแช่มากดอมตะไปก่อนครับ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยผมเริ่มดูตามไม่ทันแล้วหนุ่มในหน้าจอเนี่ยรู้สึกมันเร็วเหลือเกินคูณ2เนี่ยนะครับอะไรเป็นอะไรไม่รู้ตอนเนี้ยนะกด auto ไปเลยแล้วกันจะได้ให้เขากดให้เราขี้เกียจกดเองมองไม่ทันนะครับผมมา อุ้ยสูสีสูสีตอนนี้สูสีอยู่สูสีบอกเลยว่าเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่ แต่ว่าเราเป็นคนดันไปเองนะครับผมน่าจะได้รับชัยชนะเนาะเราได้เปรียบมากๆอยู่ครับตอนนี้ ไหวไหมโอ้โหแร่กดไป6เท่าแล้วนะครับแทนที่จะเอามาปล่อย Ranger ไปกดแร่ บอทไม่ชอบตรงจุดนี้แหละทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะแต่ว่าไปเสนอแล้วครับยังไม่รู้ว่าจะได้แก้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนาะก็เขารับรู้แล้วเท่านั้นเองนะโอเคอย่างไรที่ป้อมแตกเรียบร้อยโอเคสวยงามไปต่อครับไปต่อเหลือประมาณ3นาทีกว่าๆมา2น่าจะทันอยู่ครับแค่เอื้อมมือนิดหน่อยเท่านั้นเองมา2เรียบร้อยแล้วโอเคไปต่อเนื่องครับผมอย่าหยุดพักมากดเลยไม่ต้องคิดเยอะเมื่อกี้คนไทยหรือเปล่าก็ไม่ได้มองด้วยนะเผลอกดมาแล้วด้วยนะครับ ค่อนข้างจะไวไปเลยลุยโลดอ๋อคนต่างชาติโอเคญี่ปุ่นนะครับผม คุณโมกุรินะไปครับ กด auto คูณ2เลยเพื่อความรวดเร็วทันใจไป ลุยโลดลุยโลดดูซิ ใน 15-16 นาทีเนี่ยผมอยากรู้ว่าผมจะได้สูงสุดกี่ตานะครับผมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะรู้ที่สุดว่าผมจะใช้เวลาเล่นกี่ตานั่นเองนะ ใช้ไปกี่คนนั่นเองนะผมในเวลาที่จำกัดแบบนี้ ดูซิโอเคกดอมตะไปก่อนครับผมเขาพายุมาเราก็พายุแล้วก็วิ่งสวนครับรออะไรเพื่อความรวดเร็วแล้วยัดป้อมไปเลยแล้วกัน นั่นแหละเรียบร้อยเกลี้ยงมาเจอบาล็อกเราหายวับไปกับตาครับผมสวยสวยเร็ว ยืนหน้าป้อมหน่อยเลยโอเคป้อมแตกเรียบร้อยบ่นเยอะสวยงามสวยงามเอาแต้มมาก่อนแล้วก็ไปกันต่อแบบต่อเนื่องครับผมด้วยความรวดเร็วแบบไม่หยุดพักมาเหลืออีก1นาทีกว่าๆเกือบ2นาทีนะครับผมน่าจะได้อีกสักตาหรือ2ตาดูซิเราจะไวพอได้ถึง2ตาหรือเปล่าเอามา น่าจะได้แค่นี้ครับสุดๆและโอ้โหเวลามันน้อยจริงเรามาช้าไปนิดหนึ่งไม่นิดอะเยอะเลยนะครับเรียกว่าเยอะเลยละกันโอเคกดตัดมาไปลุยโลดลุยโลด โอเคยัดถึงหน้าบ้านแล้วครับผมโอ้โหแต่ละตานี่รู้สึกว่าหมูมากนะเหมือนคนจะขี้เกียจเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เจอแต่บอกว่ายังไม่ใช่คู่ต่อสู้เรานะเรายังชนะได้แบบสบายๆอยู่ เฮ้ยบอมแตกเร็วจะได้อีกตาหนึ่งแถมหน่อยขอแถมหน่อยพี่ ยื้ออะไรหน้าบ้านวะอ๋อบาเรียสมบูรณ์แบบโอเคป้อมแตกทันทีครับผมบาเรียสมบูรณ์แบบแตกปุ๊บแตกทันทีครับป้อมสวยงามไปต่อครับน่าจะได้อีกหนึ่งตาเท่าไหร่ตานี้ใช้ไปเท่าไหร่เอ่ยใช้ประมาณ50วินาทีเอาตาถัดมาน่าจะได้อยู่วายลุยโลดเอ้ยแต่ตานี้น่าจะตึงอยู่ไม่รู้จะชนะแพ้หรือนับคะแนนทันหรือเปล่าไปครับลุยโลดครับผมกด auto คูณ2เลยกันเพื่อความรวดเร็วไป ลุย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 โอ้โหบาเดียสมบูรณ์แบบเติมเลยครับฝั่งตรงข้าม เอ๊ะเขามีตัวของยมทูตร่าง hyper เหรอไม่ใช่ร่าง9ดาวเหรอเมื่อกี้นี้ ผมเห็นเหมือนมีบาเดียสมบูรณ์แบบในร่าง9ดาวไม่ใช่เหรอสงสัยผมตาฝาด โอเคพายุมาพายุกลับไม่โกงแล้วยังไงผมกดแช่ไปก่อนโอ้โหเฮ้ยกดอมตะสวนป่ะ โอ้โหผมโดนยัดหน้าบ้านแล้วผมจังหวะนี้แล้วแย่แล้วจังหวะนี้แย่แล้วครับผมแย่แล้วยังไงดีจะได้ชนะไหมเนี่ยโอ้โหเหมือนจะเสียวๆแพ้อยู่เสียวๆแพ้อยู่ แต่เวลาน่าจะไม่น่าทันน่าจะถึง4 ทุ่มก่อนที่จะชนะตานี้ด้วยซ้ำโอเคผมโต้กลับได้แล้วนะแต่เวลามันไม่เหลือแล้วครับผมจังหวะนี้โอเคยัดถึงหน้าบ้านเรียบร้อยยังไงสิ โอเคศัตรู monster หมดแล้วครับผมนะไม่เหลือตัว ranger ไว้เล่นกับเราเรียบร้อยป้อมแตกเลยนับไหม 3:59 อยู่น่าจะเหลือเป็นจำนวนวินาทีนับไหมโอ้โหไม่นับครับผมโอ้โหเมื่อกี้เหลือประมาณ 1-2 วิเองนะ reset เลข4 ทุ่มพอดีเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับก็ master 2ไปโอ้โหแต่ว่าเมื่อกี้เล่นรวมๆไป30 ขน15 ตาใน 15-16 นาทีตาละ1นาทีโดยเฉลี่ยถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นสถิติใหม่เลยละกันนะวันนี้ถือว่า challenge มาราธอนของจริงครับผมฉะนั้นแล้วบทสรุปครับจบ master 2รับ200 ruby กันไปฟรีๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็เล่น PVP มาราธอนใน ID หลักกันประมาณนี้ผมตอนแรกว่าจะมา challenge แบบยาวหน่อยว่าเฮ้ยไอ้ขนทั้งหมดที่มีเนี่ยจะไต่ไปได้ไกลแค่ไหนเดี๋ยวค่อยไว้สัปดาห์ถัดไปละกันเนาะเดี๋ยวจะมา challenge ใหม่นะครับว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนกันนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย